โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นุ่นจะมาเทสสินค้าตัวนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาถุงใต้ตาค่ะ เดี๋ยวเราดูคลิปนี้ให้จบนะคะ วิธีการใช้ก็คือให้เราบีบครีมออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ และให้เราแต้มไปในบริเวณที่เราต้องการให้ถุงใต้ตาเราเรียบเนียนนะคะ แต้มแบบนี้ นี่นะคะ สังเกตว่าถุงใต้ตาจะค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่ทาไปแล้วเนี่ย สองนาทีอะค่ะ ถุงใต้ตาจะกระชับเรียบเนียนไหมนะคะ สังเกตด้านที่นุ่นทานะคะ นี่นะคะ แต้มไปแบบนี้เลยนะคะ ครีมตัวนี้เนี่ยจะบล็อกริ้วรอยถุงใต้ตาเราให้เรียบเนียนนะคะ ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วแต่สภาพผิวคน แต่ว่าถ้าลูกค้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องอะค่ะ สามถึงหก เดือน จะทำให้กระชับแบบถาวรได้เลยค่ะ แต้มไปแบบนี้ให้เนียนๆเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็พอเราทาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเปิดพัดลมเป่าเอาไว้ได้เลยนะคะ เพื่อทำให้ครีมอะค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วมากขึ้น เดี๋ยวเราลองสังเกตด้านด้านนี้นะคะ โอเค โอเคค่ะ นี่นะคะ ครีมตัวนี้ไม่อันตรายนะคะ เพราะผ่านการรับรองเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกแล้ว และสามารถนำเข้าได้ทั่วโลกเลยนะคะ ก็ถุงใต้ตาเริ่มเริ่มเรียบเนียนแล้วนะคะ แต่ว่าเรารออีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีหลังจากที่เราทา ถ้าลูกค้าใช้ต่อเนื่องเนี่ยจะจะมีผลให้มันกระชับหรือว่าเรียบเนียนแบบถาวรได้เลยค่ะ ถุงน้ำใต้ตาหรือว่าริ้วรอยเนี่ยหายไปอะค่ะ ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ตัวนี้ผ่านการวิจัย หลายที่แล้วนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้ว่าถุงใต้ตาเริ่มเรียบเนียนแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าถุงใต้ตาเรียบเนียนเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือครีมยังซึมไม่สุดนะคะ อาจจะใช้เวลาอีกประมาณสักอีก ยี่สิบ วิก็ได้ค่ะ เพื่อทำให้ครีมซึม นะคะ เนี่ยนะคะ สังเกตว่านี่นะคะ ด้านที่ทานะคะ กับด้านที่ไม่ทานี่คือต่างกันเลยค่ะ นี่นุ่นจับให้ดูเลยนะคะ ครีมตัวนี้นะคะ เป็นครีมที่สา- สามารถช่วยเรื่องถุงใต้ตาริ้วรอยได้จริงนะคะ ถ้าใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะคะ ให้ติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ ย้อนวัยได้เป็น สิบ ปีเลยค่ะ